เขมรกลืนน้ำลายตัวเองเพราะหนังเรื่องธี่หยดสองก่อนหน้านี้เคยสาบานจะไม่ดูหนังไทย ถึงขนาดยอมให้เพื่อนร่วมชาติดูถูก หนังเรื่องนี้เป็นข้อยกเว้น สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ ในวงการภาพยนตร์ไทยในตอนนี้ ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสองกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่คาดคิด ด้วยความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในการกวาดรายได้ ทะลุ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน ไม่เพียงแค่แฟนหนังในประเทศไทย ที่ให้การตอบรับอย่างล้นหลาม แต่กระแสของภาพยนตร์เรื่องนี้ ยังข้ามพรมแดนไปถึงเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับการแบนหนังไทย สุดท้ายแล้วแม้แต่เสียงสาบานที่ว่าจะไม่ดู ก็กลับกลายเป็นความอยากดูอย่างท่วมท้น เรื่องราวของปรากฏการณ์นี้เป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ เมื่อพูดถึงวงการภาพยนตร์ไทยในตอนนี้ ไม่มีใครไม่กล่าวถึงความสำเร็จของภาพยนตร์สยองขวัญอย่างธี่หยดสอง ที่สามารถสร้างกระแสได้อย่างล้นหลาม เพียงแค่เริ่มฉายไม่ถึงสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำรายได้ทะลุ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทไปอย่างรวดเร็ว จนหลายคนเริ่มคาดการณ์ว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะสามารถทำเงินแตะหลักพันล้านได้ในไม่ช้า ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นที่ผู้คนให้ความสนใจ แม้แต่กัมพูชาซึ่งครั้งหนึ่งเคยประกาศจะแบนหนังไทย ก็ยังไม่สามารถต้านทานกระแสนี้ได้ ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนจะมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับภาพโปสเตอร์ที่มีการใช้ภาพปราสาทกัมพูชาประกอบ แต่ในวันนี้ทุกคนต่างลืมเรื่องเหล่านั้นไป เพราะกระแสตอบรับที่ดี และความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้ ทำให้ชาวกัมพูชากลับมาบอกว่าธี่หยดสองคือข้อยกเว้น ถึงแม้จะเคยสาปแช่งไว้อย่างไรก็ยังอยากดูอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีคำวิจารณ์ ที่เป็นไปในทิศทางบวกอย่างมาก หลายคนที่ได้ชมต่างชื่นชมว่า เป็นภาคต่อที่ไม่ทำให้ผิดหวัง บางคนถึงกับให้คะแนนเต็มสิบเลยทีเดียว ทำให้ธี่หยดสองกลายเป็นหนังที่ต้องถูกพูดถึง และแนะนำต่อไปอย่างกว้างขวาง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ ถึงได้รับความนิยม และสามารถโกยรายได้อย่างมหาศาล ในที่สุดแล้วไม่ว่ากระแสจะแรงแค่ไหน ธี่หยดสองก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า หากหนังมีคุณภาพและสามารถตอบโจทย์คนดูได้ ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพจโรงหนังของกัมพูชา ก็ได้ลงวิดีโอตัวอย่างสั้นๆที่เพจนะครับ และก็ได้มีชาวเขมรให้ความสนใจอย่างมาก มีการแสดงความคิดเห็นกว่า สามพัน คอมเมนต์นะครับ หลังจากนี้เราไปฟังความคิดเห็นชาวเขมรกันครับ เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงอยากให้พวกเขาดูถูก สนับสนุนหนังเขมรดีกว่า ถ้าพวกเราเป็นอย่างนี้ พวกสยามก็จะดูถูกเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยสัญญาว่าจะเลิกติดตาม เลิกดูหนังไทยตลอดชีวิต แต่ว่าหนังเรื่องนี้ฉันรอดูมานานเป็นปีเลย ดังนั้นขอฉันดูหนังเรื่องนี้อีกเรื่องเดียว ยังไงก็อย่าล้อเลียนกันนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ หนังไทยเรื่องนี้เป็นข้อยกเว้น ดูแล้วหลอนจริงน่ากลัวจริง ไม่เสียดายเงิน คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ดูไม่ได้แล้วหนังน่าดูมาก ถ้าหากว่าไม่ดูจะเสียใจ ฉันเกลียดประเทศไทยแต่ว่า หนังเรื่องนี้เป็นข้อยกเว้น คอมเมนต์ต่อมาครับ อะไรกันอีก ภาคหนึ่งยังหลอนไม่หายเลย เฉพาะหนังเรื่องนี้นะ ฉันยอมให้คนเขมรสาปแช่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ในที่สุดก็ตกหลุมรักหนังของบ้านเลขที่สอง ใช่แล้วหนังเรื่องนี้ดีมาก พระเอกปกป้องน้องสาวได้ดี คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นหนังที่ดี แต่ว่าไปดูเนี่ยกลับโดนคนอื่นดูถูก ฉันไม่เข้าใจคนรอบข้างจริงๆ คิดไปคิดมา ฉันก็เลือกที่จะไปดู คอมเมนต์ต่อมาครับ ภาคสองน่ากลัวสุดๆ จงอย่าดูถ้าหากว่าคุณนอนอยู่บ้านคนเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับ เท่าที่อ่านคอมเมนต์ ดูเหมือนว่าทุกคนจะยอมโดนดูถูก ถ้าอยากไปดูก็ไปดูกันเงียบๆดีกว่า ทำไมต้องมาคอมเมนต์ให้คนไทยดูถูกด้วย แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ครับ ฉันจะไปดูเงียบๆแบบไม่บอกใคร ฉันกลัวโดนสาป คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันให้สิบเต็มสิบ ไปดูที่ไทยมาแล้วไม่เสียดายเงินเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ จะไม่ดูหนังไทยเพราะว่า ถ้าไปดูกลัวจะโดนดูถูก แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจไปดู เพราะว่าเคยดูภาคหนึ่งมาแล้ว ดังนั้นต้องดูภาคสองต่อ คอมเมนต์ต่อมาครับ หนังดีมากเลย ฉันรอมานานมากเกือบหนึ่งปีเต็ม และในที่สุดภาคสองก็ออกมาเสียที คอมเมนต์ต่อมาครับ ภาคแรกกับภาคสอง นักแสดงดูผมยาวไม่เท่ากัน หนังไทยแต่ละเรื่อง มักจะเป็นแบบนี้ทุกเรื่องเลย ฉันจำได้เพราะว่าอยากดูมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่คือหนังเรื่องเดียวที่ฉันจะดูสองรอบ และจะไม่เสียดายเงินอย่างแน่นอน รีบๆมาหน่อย ตอนนี้อยากดูมาก ฉันยังจำเรื่องราวในภาคแรกได้หมดทุกฉาก ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยังไงฉันก็ไม่ไปดูหนังพวกสยามแน่นอน หนังของพวกโจรสยาม มันไม่ได้ดีไปกว่าหนังของเขมรเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ ภาคหนึ่งเนื้อเรื่องดีอยู่นะ แต่ว่าถ้าภาคสอง เนื้อเรื่องไม่ต่างจากเดิม ฉันจะให้แค่สี่เต็มสิบ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทุกคนอยากให้แบนสินค้าไทยไม่ใช้ของไทย แต่ว่าเฉพาะหนังไทยเท่านั้น ที่เราหยุดดูไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อไหร่จะฉายสักที ฉันรอคอยเหมือนรอรักแท้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ อย่าบอกนะว่าหนังภาคไทยอีก ตอนที่ดูภาคแรกฉันอกหักเลยนะ ทำไมไม่ทำภาคภาษาเขมรหน่อยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ หนังยังไม่ได้ฉายเลย แต่ว่าใกล้จะถึงวันฉายแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะทุกคน คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นมีแต่คนบอกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้ว ทำไมถึงต้องไปดูให้เขาดูถูก อย่าให้เขาดูถูกคุณ ไม่เข้าใจกันหรือยังไง เคารพประเทศตัวเองบ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันจะเกลียดหรือว่าตัดขาดจากพวกเขาได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่เคยพลาดเลยสักครั้งในการดูหนังไทยทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องนี้ที่สำคัญมาก ไม่สามารถพลาดได้จริงๆ รอคอยภาคสองมานานถึงหนึ่งปีเต็ม คอมเมนต์ต่อมาครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับ ฉันเคารพความเป็นเขมร ฉันจะไม่ไปดูหนังของบ้านเลขที่สอง ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ